เอาเอาเกลือไก่ยามมื้อแลงพี่น้อง อืม ยามมื้อแลงก็เกลือยามมื้อเช้าก็เกลือ อืม อืม นางคิงมาแต่เวียกแล้วก็ ให้เพิ่นเฮ็ดทำความสะอาด ให้เพิ่นจูดขี้เหงื่อขี้ยกอันนี้ละให้เนี่ย มันหกลายเลย เกี่ยวก็หลายหลาย อันตัวนั้นก็ยังจูดบ่ใหม่หมดเนาะ ตัวนะฮะ เอามาหุบใส่กันหมดซะเด้อเอามาหุบใส่ตัวนี้จูดนี่แล้วก็ เอามาให้เลยไผ่ ตัวน่ะ มาจูดมันหมด จูดได้ขี้เหงื่อขี้ยกน้ำมันนี่นะจูดได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย มันบ่ถึงขั้นว่าสิมลพิษอีหยังดอก เห็นอัน เอฟ ซี เม่นมาว่า จูดในบ่ได้ว่าซั่นมลพิษบุดเฮือนอุสานคน มันบ่ถึงขนาดนั้นมันเป็นว่าถึงกองขยะ ใหญ่เตอีหยังเนาะ แค่จูดขยะบ้านเฮือนไผเฮือนมันไผก็จูดคือกันว่าซั่นซะอันนี้นะอืม เจ้าก็จูดอยู่เฮือนเจ้าข้อยก็จูดอยู่เฮือนข้อยในนั่นนะเรื่องมัน แล้วก็ไผขีดใส่จูด เอาโกโก้จะมาลูกหมดแดงไผ่ กุ้ยหมดแดงไผ่ มันยังเมมาก็มานำเจ้านี่บ่ ฮะ มีแต่กองนมเจ้าเลยนะมื้อนี้ เบิ่งเอ้ยจูดขี้เหงื่ออันนั้นทำความสะอาดนะ เห็นบ่ ทำความสะอาดหน้าบ้าน อืม คิงอนามัยพี่น้อง ลากมาลูก จะกกอะไรอย่างนะใบมันคือกกอัน เจ้าจะไปได้เหยียบแก้วได้ลูกอะกูกูกูหันเห็นบ่หัน อืมอุกอ่องเด้ มาพี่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  มายืนอยู่พี่ มึงมีแต่แก้วบดแถวนั่นนะแก้วแตกแก้วยังฮะ ไม่ต้องไป เออมาใส่รถเข้ารถ ใบยังวะกกยังวะอันนี้ เออใส่หั่นแหละเออ อืม เฮ้ยลูกเฮ้ย อ่าเป็นยังล่ะฮะ ไปเอาสลามไม้ไผ่นะมาใบไผ่นะมาจูดอืม จูดมันหมดนะ ก็ไม่ต้องให้นะ เบิ่งแม่อนามัยนะกับเอื้อยนี่ ฮุบมาโลดฮุบมาผึกใส่โลด ตะกร้ายังอันนี้มาถิ่มมาอยู่นี่ ตะกร้าขยะแล้ววะ เออเอาเขาไปเมียนเด้อ ไปใส่ถิ่มนั่นถิ่มนี่นะแต่พ่อแม่หาบ่เห็น ไปใช้ว่าตะกร้าตัวนี้วะ ใส่ขยะ ทงหยอกทงยางของเศษ มันเต็มแล้วก็มาเผามาจูด บรรยากาศยามมื้อแลงฝนตะเวนอ่อนๆรับ ค่อยลงแล้วไปใส่กระไปนำ ว่าจะจับรถก็ไปนำมากินแม่ก็ไปซื้อนะ ไปซื้อผักขะแยะ ไปซื้อหมักหุงมาไว้ตำ เห็นว่าเพิ่นอะนะ เพิ่นอยากได้ตำหมักหุงนะตาเมฆนะ เดี๋ยวจะตำสู่เพิ่นกินอยู่หมักหุงนะเพิ่นหมักของหมักเพิ่น กระเบื้องดีๆได้คิงอันนี้ เอาถือเข้าไปสั้นเม่นได้อลูกเด้อ กระเบื้องอันนี้ จักคนได้ยินกบห้องมันฮู้ในไสเนาะมันห้องอบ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  เดี๋ยวสิหาฮู้กบอยู่นี่ เอาไปเมียนสั้นมาอยู่เฮือนบ่เด้อนี่กระเบื้องยังดีเด้อนี่ ซะซะซะ อ้าตะ เบิ่ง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  ว่าตะไคร้เข้ามาโลดซุมเจ้านี่ ไปกิน อืม ไปทางแบงเมื่อกี้ไปซื้อนะตลาดน้อย ได้บางหงได้ผักขะแยะ มาเกี้ยงมาให้ตาแม่กินนี่ก็ สลัดใบยุบตำหง ใส่คิงเอายานางเด้อพี่น้อง ขึ้นเอายานาง มะม่วงปีนี้ดกได้มะม่วงต้นในปีนี้ อืม อืม ไปอยู่น้ำเอื้อยนะอยู่น้ำเอื้อยนัดไปน้ำเอื้อยนัดไป
ขนาด
ดกดก
อยากเอาทอด เอาไปหลินนะอีแม่เด้อ
อันเอาอันนะเกาะบ่เอาไปพ่อยบ่ ถือไปพ่อยเกาะเอายันยืดบ่ถึงเกาะเครือมันหนาวเครือมันลงมาโลด ได้ไหมพ่อยให้ ขึ้นไป เกาะอันเครือต่อไปเฮือนไปเถาซีนะ เกาะลงมาเข้าไป พอเดี๋ยวอยากให้ตัดตัวได้อันกกหมากอันกระถินนี่ค่ะ ให้มันเลื่อไปตามขี้ดินซะอันอย่านางนะ มันจะบ่ยากเอาสูง
ดินกับมันอันนี้ก็บ่ซ้ำเนาะ
เอาขึ้นแล้วนะมันบ่เป็นหยังดอกบ่ตกดอก ตัวใดเกาะง่ายก็เอาตัวนั้นลงมา ดึงลงมาโลดเครือมันค่ะถึงบ่ล่ะขึ้นไปอีกตีขึ้นมาถึงก็ขึ้นสุดหลุดเป็นหยังเลย
อ้าวสูงโพดคือบักสนตาย
ขึ้นไปเหยียบงากระถินเลย นี่ขึ้นเทิงกระยวงเทิงงากระถินเลย จริง มันเป็นหยังดอกเออ มันล่มดอกมันมีแต่กกไม้ค้ำอยู่ดีนี่
บ่มีหยังดอกแต่มัน
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อแกงหน่อไม้เด้อ แกงหน่อไม้ใส่ดูกงัวดูขางัว มาแซ่บๆน้ำกันเด้อ มาสบายดีเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ กินข้าวแรงแกงหน่อไม้ นะ สีมือแม่หมอนแกงแซ่บๆต้มกระดูกกระเปื่อยเปื่อยจนเปื่อยได้จะมาแกงใส่นี่ แซ่บ แต่แม่เนี่ยอิ่มข้าวใบเกลือแล้วบ่อยากแล้วแกงหน่อไม้นี่ <laughs> กินข้าวใบเกลือเบิดสี่ปั้นบักใหญ่เลย เพิ่นอยากเพิ่นก็ยอดจิ้มข้าวมาให้ยายแล้วได้ เอากระปุกเกลือมา บ่ายเกลือให้เพิ่นกิน มาแม่แกงหน่อไม้มาแม่ หาเด้อกวดนมน้องอยู่เซยเด้อ เมื่อพอยามจะกินมันหายเด้อ เว้นมันกินปลาอยู่นั่นนี่ค่ะกระเมียนบอลจะบ่เห็นดอก
E B Y B Y
ตัวหนึ่งก็บ่เห็นแล้วนะ
Y B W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 
แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้มาเด้อมาเด้อ สุดยอด เพื่อนนางสีเพิ่น กินซุ่มแซวกัน เปิดเพลง ลุงมาขึ้นบ้านไหมไหม ก็บ่กินข้าว หืม กินนี่ยังกินขนมอิ่ม กินแล้วแม่ยาวิตามินน่ะ กินยาแม่ กินข้าวแล้วกินยา นางทีมเพิ่นกินข้าวแล้วบ่จะบ่กิน กินข้าวมาแต่พุ่นบ่ ฮะ กินข้าวมาแต่บ่งานบ่
อืม No.
อ้าวแต่มันไปนอนเว้นมัดมือเลย ยังไม่อยากนอนอยู่ปะ ไหนเขาแรกไปพาเขาไปนอนไหน ไปนอนเลยได้หมดเลย
No, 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 no. No, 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 no. Ah.
ห่อนพี่น้องนะห่อนเอาเอา ห่อนแท้ห่อนว่า
No, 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 no.
แม่แกงหน่อไม้คนมาแซ่บ
ให้ต่อลงนอนเลย มีห้องเจ้าบ่เห็นบ่แม่ แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เฮาก็อิ่มแล้วเพราะว่าเฮามากินก่อน
กินเป็นที่ในตู้หั่นแม่นบ่
อืมสองสามตอนให้กินกันเลย
พ่อยังบ่อยากนะ
เป็นหมูนะก่อน เอ้ย
ก็มาแซ่บชิมมั้งวะ
อ้าต่อสอง สองถ้วยเลยกินผู้เดียว
บ่กินถ้วยนี้
สวัสดีเด้อจ้า
เป็นในกระจงเนี่ย
เออกินมื้ออื่น ส่วนมื้ออื่นเอามื้ออื่นเอา
มื้ออื่นก็อุ่นกินเนี่ย อื่นเช้า
เมื่อคืนเนี่ยเขามานอนแล้วเตะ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 ประตูนี่
อย่าไปหักคานในแว่นแม่ได้ แม่เว้นหุงนะ
มันยังไง
นัดไว้ตู้น่ะม้ามันเข้ามานอนเนี่ย
มันนอนมันเตะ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 คืน เป็นชาโมงเขาก็ลุกไล่ออก ดูไว้ สิบ่เสียอีหยังแต่แต่แต่
ปล่อยให้มันนอนนอกก็ได้คนสิหลอกอะไรแม่นข้างนอกฮะ
ฮะ
ทำไมคาดแม่นได้ข้างนอกฮะ
เออ
จนเจ้าเข้ามาหลอกแม่น
เออ
มามันเขานอนหันกับบ่ให้นอนมันนอนอยู่กองเตียงผม
เอออาบน้ำแบบมีแห้ง เออเออ โอ้ มีความสุข
ครับแท้ออกกำลังกายบ่ลูก แต่แม่ออกกำลังกายบ่ หืม
เอ้ยตีนดำๆเอ้ยมาโซดกัน เบิ่งอีก
No, no, no,
เต้นนะ เต้นออกกำลังกายไหม เอาน้ำเย็นใส่นะน้ำแข็งใส่จอกมาให้แม่นะ น้ำแข็งใส่จอกเย็นน้ำไหมน้ำเย็น
ไปนอนเด้อไทเด้อลุงเด้อ เอามื้อนี้วันศุกร์บ่แม่
มันชุกมือไปเสา
เออ สอดแจ้งโลดจ้ะ
มือนอนจนช่วยก็ได้เหรอ ไปไปโรงเรียนไม่เจ้าได้ลูกแต่เช้า ไปเห็นงาน บักอ้ายอิ่มข้าวใบเกลือบ่ ฮะ ข้าวใบเกลือปั้นมาให้ปั้นบักไงมุมบัดเดียวมุมบัดเดียว จ้าจะเป็นตะย่านได้แต่แม่กินข้าว
D D
เบื่ออาหาร ข้าวใบเกลือมัน ข้าวจีบ่กินมันนี่
D
มากินข้าวแรง
D
ย่อติ๊บข้าวมาเพิ่นอยากกินข้าว ย่อติ๊บข้าวมาให้ยายก็ไปย่อเอากระปุกเกลือมาอีก ใบเกลือกินข้าวใบเกลือ
U U
จะมันง่าย
U U
ไปนอนเด้อไปนอนเว้นมดมือเลยบัดนี้ ไปนอนเว้นเลยบัดนี้นะ เดี๋ยวไปนอนนะ นางลุงเบิ่งให้แม่นะนางลุง
สิบเอ็ด
อืม นั่นน่ะ
ดีเลย เดี๋ยวก็บ๊ายบาย
นะคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย